วันนี้เครื่องขุด Bitcoin ของเราเนี่ยรายได้จะเป็นยังไงราคาเป็นยังไงนะครับ เอามาให้ดูถึง แปดสิบสาม รุ่น ตอนนี้นะครับก็มีรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะนะครับอ่าเหมืองใหม่จะเปิดที่ค่าไฟจะเหลือหน่วยละสามบาท ตัว Bitcoin ตอนนี้คือตัวของราคาเครื่องก็ค่อนข้างถูกนะ ปรับขึ้นอาจจะทำให้คืนทุนเร็วกว่านี้ได้นะ ก็ต้องรอลุ้นดูนะว่า Bitcoin จะขึ้นไหมนะ สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะวันนี้นะเรามาดูเครื่องขุด Bitcoin อีกแล้วนะวันนี้เครื่องขุด Bitcoin ของเราเนี่ยรายได้จะเป็นยังไงราคาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา list ทุกรุ่นเลยนะครับ วันนี้มีให้ดูนะครับกว่าประมาณเอ่อเอามาให้ดูถึง แปดสิบสาม รุ่นนะครับ จริงๆประมาณแปดประมาณ เจ็ดสิบ กว่ารุ่นนะครับ แต่ว่ามีราคาที่อาจจะเพิ่มขึ้นมาในส่วนของพร้อมส่งแล้วก็ พรีออเดอร์ นะฮะ ตอนนี้นะครับก็มีรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะนะครับ ตอนนี้ก็คือมี Mini Doge นะครับ มี Mini Doge สามนะฮะ มี เค เอ Box นะครับ แล้วก็ เค เอส ห้า แอล นะฮะ ที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละรุ่นนะครับ ผมเริ่มต้นจากเครื่องขุด Dogecoin กับ Litecoin ก่อนนะครับ Dogecoin กับ Litecoin เนี่ยจะมีตระกูลใหญ่ๆก็คือ ดี จี หนึ่ง กับ แอล เจ็ด นะครับ ดี จี หนึ่ง เนี่ยเป็นของอ่าตัวบริษัทนะครับที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะฮะ ส่วน แอล เจ็ด เป็นบริษัทเก่าแก่นะครับของ Bitmain นั่นเองนะครับ ตัวนี้ขุด Dogecoin Litecoin แล้วก็ Bell นะครับ เหรียญ Dogecoin ก็เป็นเหรียญที่ตอนนี้เขามีข่าวว่าเปิดให้ชำระเงินผ่าน Dogecoin นะจาก Tesla นะครับ ก็ก็อาจจะทำให้ Dogecoin ขึ้นก็ได้นะฮะ งั้นเรามาดูราคา ละเครื่อง Dogecoin แล้วก็รายได้ของเครื่อง Dogecoin กันดีกว่านะฮะ ตอนนี้นะฮะราคาเครื่อง Dogecoin นะครับ อยู่ที่ตัวแรงสุดนะครับ อยู่ที่ ดี จี หนึ่ง Plus นะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ แรงขุด สามหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ ตัวนี้เป็น Pre-order นะฮะ Pre-order ของเราเนี่ยประมาณ สิบสี่ วันทำการนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาด่วนนะครับ ก็จะมี สามถึงเจ็ด วันนะ ก็เพิ่มประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ แล้วก็ ตัวของอ่า ดี จี หนึ่ง เนี่ย มันจะมีแรงขุดคือ สิบสี่จุดสาม สิบสี่จุดสี่ สิบสี่ แล้วก็ สิบสามจุดแปด นะครับ ราคาก็ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน สี่แสนเก้าพัน แล้วอ่า แล้วก็ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นรุ่น สิบสี่ จี เอช นะครับ แล้วก็ สิบสามจุดแปด จี เอช ก็ หนึ่งแสนเก้าพัน นะฮะ อ่ารายได้ก็ สามหมื่น สามหมื่นสอง ถึง สามหมื่น นะครับ ใกล้เคียงกันนะ การคืนทุนก็ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า เดือนหักค่าไฟนะ ถ้าไม่คิดค่าไฟประมาณ สิบสอง เดือนนะครับ ถ้าฝากวางที่เราก็จะเหลือ สิบเจ็ด เดือนนะครับ อ่า เหมืองใหม่จะเปิดใน อ่า เดือน สิบเอ็ด นะครับ ที่ค่าไฟจะเหลือหน่วยละ สาม บาทนะ อาจจะอยู่รวมรวมรวมค่า ใช้จ่ายอื่นๆ ถ้าเกิดจำนวนอะไรเงี้ย ก็จะอยู่สักไม่เกิน สามจุดสอง นะประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะแล้วก็ ดี จี หนึ่ง นะครับ อยู่ สิบเอ็ด จี เอช นะครับ อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ รายได้ สองหมื่นห้าพัน หักค่าไฟเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน สิบเจ็ดจุดสอง เดือนคืนทุน แม่ไฟ สิบ เดือน ไฟฟ้า สิบห้า เดือนนะฮะ แล้วก็ จบตระกูล ดี จี ละก็มา แอล เจ็ด นะครับ รุ่นเก่าแก่นะ แอล เก้า ยังไม่ออกนะ แอล เก้า เนี่ย คาดว่าราคาจะเปิดตัวประมาณกลางกลาง อ่ากลางกลางปีนี้แหละนะครับ อืม ตอนนี้มาดู แอล เจ็ด ก่อน แอล เจ็ด เก้าพันห้าร้อย เอ็ม เอช เนี่ย ราคา สองแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ อ่า สองแสนหกหมื่นสี่พัน เนี่ย รายได้ สองหมื่นสองพัน นะฮะ ค่าไฟเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน ยี่สิบเอ็ด เดือนคืนทุนนะ ไม่หักไฟ สิบเอ็ด เดือน ไฟฟ้า สิบแปด เดือนนะครับ แล้วก็ตัวของ เก้าพันสามร้อย นะครับ ราคา สองแสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับ รายได้ สองหมื่นหนึ่งพัน หักไฟเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน ยี่สิบ เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ สิบเอ็ด เดือน ไฟฟ้า สิบแปด เดือน ตัว เก้าศูนย์ห้าศูนย์ มีแบบรับได้เลยกับพร้อมกับ พรีออเดอร์ นะครับ พรีออเดอร์ เนี่ยอยู่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็แบบมือสอง แสนแปดหมื่นหกพัน นะครับ แบบมือสองจะคืนทุนเร็วสุดก็คือประมาณ สิบห้า เดือนนะฮะ รายได้ประมาณสอง รายได้ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อ่า แบบพร้อมส่งก็จะแพงขึ้นมาหน่อยก็คืนทุนประมาณ ยี่สิบเอ็ด เดือนนะ อ่า ไม่หักไฟก็คืนทุนเร็วสุด สิบสาม เดือนนะครับ อ่า ประมาณนี้ของ แอล เจ็ด นะครับ รายได้ประมาณ สองหมื่น นะ แล้วตัวน้องเล็กนะครับ แปดพันแปดร้อย เอ็ม เอช นะ ราคา สองแสนสี่หมื่นสามพัน รายได้ สองหมื่น หักค่าไฟเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยี่สิบสี่ เดือน ยี่สิบ เดือนคืนทุน แม่หักไฟ สิบเอ็ด โรงไฟฟ้า สิบแปด เดือนนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตระกูล อ่า ตัว Dogecoin Litecoin นะ แล้วมันก็มีรุ่นเล็กๆนะครับ ที่ ก็เพิ่งเปิดตัวใหม่นะ เอาของ Bitmain ก่อนนะ Bitmain ที่เปิดมานานแล้วก็คือ แอล สาม Plus นะฮะ พร้อม พี ยู Bitmain หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ รายได้ หนึ่งพัน นะ ไม่คุ้มค่าไฟนะ ไม่หักไฟ หนึ่งจุดเจ็ด เดือนคืนทุน นะ ก็คือไม่หักค่าไฟอ่ะ แต่ถ้าเกิด พี ยู เทียบนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะฮะ อ่า รายได้เท่ากันนะฮะ แต่ว่า หนึ่งจุดสี่ เดือนคืนทุนนะครับ เพราะราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ อ่ะ มี Doge สาม นะ เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ เราทำราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะ แรงขุด เจ็ดร้อย เอ็ม เอช นะฮะ กินไฟ สี่ร้อย วัตต์นะครับ รายได้ หนึ่งพันหกร้อย หักค่าไฟเหลือ สี่ร้อยแปดสิบ กว่าเดือนคืนทุน ไม่หักไฟ ยี่สิบสี่ เดือนนะฮะ แล้วก็มี Doge ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ รายได้ สี่ร้อย นะ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ ยี่สิบเก้า เดือนคืนทุนนั่นเอง อันนี้คือตระกูล Litecoin Dogecoin นะครับ แล้วก็ ต่อมานะก็เป็นตระกูลที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือ Bitcoin นะ ก็เป็น อ่า ตระกูลยอดนิยมนะฮะ เดี๋ยวเราไปที่ Bitcoin กันเลยดีกว่านะครับ Bitcoin ตอนนี้นะฮะ ถ้าเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน รวมชุดน้ำนะ ถ้าไม่รวมชุดน้ำเนี่ยก็จะอยู่ สองแสน อ่า หักไปหมื่น อ่า หักไปประมาณ หมื่นแปด นะ สองแสนเจ็ด ประมาณนี้นะฮะ ประมาณ สองแสนเจ็ด นะครับ อ่า รายได้ สองหมื่น หักค่าไฟเหลือ สี่พัน นะ หกสิบสาม เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ สิบสี่ เดือน โรงไฟฟ้า สามสิบแปด เดือน นะ แล้วก็ เอส ยี่สิบเอ็ด มันก็จะมี สาม รุ่นนะ สามสามห้า ที เอช สามหนึ่งเก้า ที เอช แล้วก็ สามศูนย์สอง ที เอช นะครับ ราคาก็จะถูกลงไปก็คือ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็ สองแสนสี่หมื่นสี่พัน ตัวถูกสุด รายได้ประมาณ สองหมื่น นะครับ หักค่าไฟก็เหลือ สองถึงสี่พัน นะ หกสิบถึงเก้าสิบ เดือนคืนทุน ไม่หักไฟเนี่ย สิบสามถึงสิบสี่ เดือนคืนทุน ถ้าฝากวางก็ สี่สิบถึงสามสิบถึงสี่สิบ เดือนคืนทุนนะ แต่ว่าตอนนี้ราคาก็อาจจะ ปรับขึ้นอาจจะทำให้คืนทุนเร็วกว่านี้ได้นะ ก็ต้องรอลุ้นดูนะว่า Bitcoin จะขึ้นไหมนะ แล้วก็ตัวที่เอ่อไว้สำหรับ burn ไฟที่ลงเอ่อที่เราขุดอ่าทำโซลาร์ฟาร์มมาอะไรเงี้ยนะครับ เหลือก็ใช้ตัวเล็กได้นะ เก้าหมื่นสี่พัน กับ เก้าหมื่นสองพัน นะ ตัวเล็กนะครับ รายได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ไม่คุ้มค่าไฟนะ ไม่หักไฟก็คือ แปด เดือนคืนทุนประมาณนี้ นะ แล้วก็ มาดูตัวระบบ hydro ไปแล้วนะ hydro คือต้องมีชุดน้ำนั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นระบบเอ่อเรียกว่าระบบ Air โฟร์ นะฮะ ที่ แอล เจ็ด ก็เป็น Air โฟร์ นะ แต่ถ้าใครอยากเอาตัวธรรมดาอยากอัพเป็น hydro นะครับ ก็มาติดต่อเราได้ เราสามารถอัพเป็น hydro ให้ได้นะครับ ค่าบริการอยู่ที่เอ่อ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าแต่ก็แล้วแต่รุ่นไปนะครับ มาถึง แอล เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็แรงสุดตอนนี้นะที่เป็น Air โฟร์ นะครับ สองร้อย จี เอช นะครับ กินไฟ สามพันสี่ร้อย วัตต์นะฮะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน แบบพร้อมส่ง พรีออเดอร์ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน นะฮะ สามารถปรับโหมดประหยัดพลังงานให้เหลือ สองพันสี่ร้อย วัตต์ได้ นะครับ อ่าแรงขุดก็จะลงมาเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที เอช นะครับ รายได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ อ่าถ้าเกิดโหมดปกติ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะฮะ ถ้าประหยัดไฟก็ หกพันเก้าร้อย นะหักค่าไฟเหลือ สองถึงสามพัน นะฮะ การคืนทุนก็ เร็วสุด สี่สิบแปด เดือนนะครับ อ่าถ้าปรับเต็มเนี่ยก็ยัง เจ็ดสิบ กว่าเดือนนะ ไม่หักไฟเนี่ยเร็วสุดสิบ เร็วสุดจะอยู่ที่ สิบสาม เดือนก็คือโหมดเต็มนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็ฝากโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ สามสิบถึงสี่สิบ เดือน นะครับ ตัว Bitcoin ตอนนี้คือค่อนข้างจะ อ่าอาจจะยังดูไม่ค่อยคุ้มนะ แต่ว่าตัวของราคาเครื่องก็ค่อนข้างถูกนะ ถูกกว่า เอส สิบเก้า สมัยก่อนนะครับ อ่า เอส ยี่สิบเอ็ด มีตัวรุ่นอื่นด้วยก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ที เอช ซึ่งรายได้ก็ใกล้เคียงกัน แต่ราคาจะถูกลงมาคือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กับ หนึ่งแสนสี่หมื่น สี่พัน นะครับ ต่างรายได้ต่างกันประมาณ สี่ร้อย นะ ประมาณนี้ นะครับ ต่อเดือนนะ ที ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้พร้อมส่งเลยนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ที เอช กินไฟ สามพันหกร้อย วัตต์ รายได้ หมื่นหนึ่งพัน นะหักค่าไฟเหลือ เก้าร้อย นะฮะ พอๆค่าไฟนะ ไม่หักเอ่อรายได้ อ่าแบบหักค่าไฟร้อยร้อยกว่าเดือนคืนทุน ไม่หักไฟ สิบ เดือนโรงไฟฟ้า สี่สิบสี่ เดือน นะครับ ตัวนี้ ที ยี่สิบเอ็ด นะ ต่อมานะครับเป็น เอส สิบเก้า เค รุ่นใหม่นะครับ เอส สิบเก้า เค รุ่นใหม่เนี่ยก็เป็น เอส สิบเก้า เค Pro นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที เอช มี สาม รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ราคา หกหมื่นสามพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรายได้ก็จะต่างกันอยู่ประมาณ สามร้อย นะครับ อ่ากินไฟก็ต่างกันประมาณ สองร้อย นะฮะ ตัวนี้ยังไม่คุ้มค่าไฟนะฮะ พอพอค่าไฟ เออ พอพอค่าไฟนะ ไม่หักไฟก็ แปด เดือนคืนทุนนะครับ ตัว K Pro นะฮะ แล้วก็ต่อมาเป็นมือสองนะครับ มือสองก็จะมีตัว หนึ่งร้อยสี่ ที เอช นะครับ เอส สิบเก้า เจ Pro หนึ่งร้อยสี่ ที เอช สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เอาไว้ burn ไฟโซล่าได้นะครับ ที่ส่วนเกินนะครับ เพราะว่าบางทีใช้แบตมันก็อาจจะยังไม่คุ้มนะ อ่ะ ตัวของ หนึ่งร้อยสี่ ที เอช นะครับ รายได้ หกพัน นะหักค่าไฟเหลือติดลบนะ ไม่หักไฟก็ สี่ เดือนคืนทุนนะครับ ก็คืนทุนค่อนข้างไว เพราะราคาถูกนะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะ แล้วก็โหมดประหยัดพลังงานเนี่ย พอพอค่าไฟนะครับ อ่า ไม่หักไฟ ห้า เดือนคืนทุน แต่ว่า ไหนๆก็ถ้าไม่หักไฟก็ สี่จุดสอง แล้วกันนะครับ ก็คือปรับเต็มไปเลยนะ ต่อมาก็เป็น เอส สิบเก้า เก้าสิบ ที เอช นะครับ กินไฟ สามพัน วัตต์นะครับ รายได้ ห้าพัน ไม่หักไฟไม่คุ้มนะ เออ หักไฟไม่คุ้มค่าไฟนะ แต่ไม่หักไฟ สามจุดเจ็ด เดือนคืนทุนนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อันนี้ก็หมดรุ่นของ Bitmain แล้วนะครับ ก็จะไปต่อของตัว Whatsminer นะ Whatsminer ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเอาไปเสียงค่อนข้างดัง แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆอย่าง เอ็ม ห้าสิบ เนี่ยจะเบาขึ้น แต่ถ้า เอ็ม ยี่สิบ เนี่ยจะค่อนข้างดังมากนะ อ่า ตัว Whatsminer ก็จะมี เอ็ม ห้าสิบ นะ หกหมื่นสองพัน แล้วก็ เอ่อ เอ็ม สามสิบ นะ สองหมื่นเก้าพัน แล้วก็ เอ็ม ยี่สิบ อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะ อ่า แรงขุดก็จะลดหลั่นลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ที เอช แปดสิบแปด แล้วก็ หกสิบหก หกสิบแปด ที เอช นะฮะ อ่า รายได้ สี่พัน ห้าพัน เจ็ดพัน ตามลำดับนะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยก็ เอ่อ ไม่คุ้มค่าไฟนะ ไม่หักไฟคือนุนเร็วสุดก็ สองจุดสอง เดือนนะ ของใหม่ก็ ห้าจุดห้า เดือน ตัวแรงสุด แปดจุดสี่ เดือน นะ นี่ก็คือ Whatsminer นะครับ อ่า ต่อมานะครับก็เป็น Avalon นะครับ Avalon เนี่ยก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ มีศูนย์ไทยนะฮะ ก็ใครสนใจก็สอบถามได้ก็คือมีบริการศูนย์ไทยประกัน หก เดือนนะฮะ อ่า ถ้าหนึ่งปีราคาก็บวกไปหน่อยนะฮะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที เอช นะครับ หกหมื่นสี่พันห้าร้อย รายได้ เจ็ดพัน นะ ยังไม่คุ้มค่าไฟนะ ไม่หักไฟ เก้า เดือนคืนทุน แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ ที เอช นะ ห้าหมื่นเก้าร้อย นะ เจ็ดจุดเจ็ด เดือนคืนทุนไม่หักไฟนะ แล้วก็ หนึ่งสองสี่หก เก้าสิบ ที เอช นะครับ สองหมื่นแปดพัน นะ ห้าเดือน ห้าจุดสอง เดือนคืนทุนนะครับ แปดสิบเจ็ด ที เอช นะครับ สองหมื่นหกพัน นะครับ ห้าเดือนคืนทุนเหมือนกันถ้าไม่หักไฟนะ รายได้มัน ห้าพัน อ่า หนึ่ง หนึ่งหกหก ที เอช นะ ไปได้ สี่พันแปดร้อย นะ อ่า หมื่นเจ็ดพัน พันเก้าร้อย นะครับ ไม่หักไฟ สามจุดเจ็ด เดือนคืนทุน อันนี้มือสองนะครับ แล้วก็ ที สิบเจ็ด นะ มือสองอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะ รายได้ สองพันห้าร้อย นะ เอ่อ ไม่หักไฟ สาม เดือนคืนทุนนะ แต่ถ้าหักไฟมันก็ไม่คุ้มค่าไฟนะ อาร์ สอง ที ทู ที นะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับ รายได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ สองจุดสอง เดือนนะ ยี่สิบหก ที เอช นะครับ สองพันเก้าร้อย นะ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ หนึ่งจุดเก้า เดือนนะ เอ หนึ่ง นะฮะ สองพันห้าร้อย นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ สอง เดือน เอช เก้า เอส อี นะครับ รายได้ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ สอง เดือน เอช เก้า เจ นะฮะ อ่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ สองจุดสอง เดือน รายได้ก็ประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน กว่าบาทนะฮะ ประมาณนี้นะ ตัวพวกรุ่นเล็กๆนะครับ ต่อมานะฮะ ก็เดี๋ยวเราข้ามไป อ่า รุ่นโหดๆกันก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมานะฮะ ไป เค เอส กันบ้างนะ ที่ขุด Kaspa นะฮะ ตัวนี้ก็ จะเป็นตระกูลที่มาแรงในตอนนี้นะ รองจาก สาม ตระกูลก็คือ Dogecoin Litecoin แล้วก็ Kaspa นะครับ ที่มาแรงกันนะฮะ ตอนนี้ก็สามารถขุด NiceHash หรือ Via เปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ที หรือ บี ที ซี ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ตัวนี้ Kaspa นะครับ ก็จะมี Kaspa ตัวแรงสุดนะครับ ก็คือ Kaspa เค เอส ห้า Pro จาก Bitmain นะ อ่า และแรงสุดคือ ยี่สิบเอ็ด ที เอช นะครับ แสนล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ รายได้แสนหนึ่งนะ หากค่าไฟเหลือ เก้าหมื่นสิบสาม เดือนคืนทุนไม่หักไฟ สิบเอ็ด เดือน โรงไฟฟ้า สิบสองจุดเก้า เดือน นะ แล้วก็ตัว เค เอส ห้า เนี่ย ตัวนี้ปรับมาราคาดีมากขึ้นนะครับ ยี่สิบ ที เอช นะครับ สามพันสามร้อย วัตต์นะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รายได้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ ค่าไฟเหลือ เก้าหมื่น อ่า แปดหมื่นแปดพัน นะฮะ สิบเอ็ด เดือนคืนทุนไม่หักไฟ สิบ เดือน โรงไฟฟ้า สิบเอ็ด เดือนนะ แล้วก็ตัวเพิ่งออกใหม่นะครับ ตัวนี้ยังเป็น พรีออเดอร์ เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ เอ่อ สิบสอง ที เอช นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะ รายได้ ห้าหมื่นแปดพัน หากค่าไฟเหลือ สี่หมื่นแปดพัน นะ สิบ เดือนคืนทุน แม่ไฟ แปดจุดสี่ เดือน โรงไฟฟ้า เก้าจุดแปด เดือนนะ เค เอส ห้า แอล ตัว สิบเอ็ด ที เอช นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ รายได้ ห้าหมื่นสามพัน นะ สี่จุด เอ่อ หากค่าไฟเหลือ สี่หมื่นสามพัน นะ เก้าจุดห้า เดือนคืนทุน แม่ไฟ เจ็ดจุดแปด โรงไฟฟ้า เก้าจุดสอง นะครับ แล้วก็ เค เอส ห้า Max นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ออกมานะ เอ่อ เค เอส ห้า แอล เนี่ยจะบอกว่าเป็นของ iRiver นะครับ ไม่ใช่ของ Bitmain นะ แต่ว่าก็ศูนย์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ฮ่องกงนะฮะ เค เอส ห้า Max นะครับ ก็ สิบจุดห้า ที เอช นะครับ อ่า ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน รายได้ ห้าหมื่น นะฮะ ค่าไฟเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพัน สิบ เดือนคืนทุน แม่ไฟ แปดจุดสี่ โรงไฟฟ้า สิบ เดือนนะฮะ ส่วน เค เอส สาม เอ็ม เอ่อ เค เอส สาม ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ของ Bitmain นะ ที่เป็น Ant เนี่ยก็คือของ Bitmain นะ Antminer นะฮะ แรงขุด เก้าจุดสี่ นะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รายได้ สี่หมื่นห้าพัน ครับ ไฟเหลือ สามหมื่นหกพัน สิบ เดือนคืนทุน แม่ไฟ แปดจุดเจ็ด โรงไฟฟ้า สิบ เดือนนะ ตัว แปดจุดสอง ที เอช นะครับ ห้าสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับรายได้ สี่หมื่น นะเข้าไปเหลือ สามหมื่น สิบเอ็ด เดือนคืนทุนไม่ไฟ เก้า เดือนไฟฟ้า สิบเอ็ด เดือน ตัวนี้ก็เป็นรุ่นของ แอน ที่แรงๆนะ แต่ว่าเคสสามมันจะมีของ iRiver ด้วยนะ แปด ที เอช นะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นี่ของใหม่นะ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ รายได้นะฮะก็ไฟเหลือ สองหมื่นเก้าพัน สิบสอง เดือนคืนทุนไม่ไฟ เก้า เดือนไฟฟ้า สิบเอ็ด เดือน เคส สาม เอ็ม นะครับ หก ที เอช นะฮะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ขายไปเยอะค่อนข้างสมควรนะ อ่า สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ พร้อมส่งนะ รายได้ สามหมื่น นะ ค่าไฟเหลือ หมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า สิบสาม เดือนคืนทุนเนี่ยไฟ เก้า เดือนโรงไฟฟ้า สิบสอง เดือน ถ้าเกิดเป็นมือสองนะครับ จะอยู่ที่แสนเก้านะครับ แสนเก้าหมื่นห้าพันนะ แสนเก้าหมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น นะ ค่าไฟเหลือ สองหมื่นเก้าพัน เก้าจุดเก้า เดือนคืนทุนไม่ถึงสิบเดือนนะ อ่า ไม่หักไฟ หกจุดเจ็ด โรงไฟฟ้า เก้าจุดสอง นะ นี่พร้อมรันได้เลยนะ สภาพยังดีอยู่ ใช้งานน่าจะไม่ถึงปีนะครับ อ่า เคส สาม เอ็ม อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น พรีออเดอร์ นะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน นะ รายได้ สามหมื่น เหมือนกัน หักค่าไฟเหลือ หมื่นเก้าพัน นะครับ สิบสามจุดห้า เดือนคืนทุนไม่ไฟ เก้า เดือน โรงไฟฟ้า สิบสอง เดือน นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะฮะ ต่อมาก็เป็นเคสสองนะครับ ราคาปรับลงมาอยู่ แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็นมือสองนะ รายได้ เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ หักค่าไฟเหลือ หกพันสามร้อย สิบแปด เดือนคืนทุนไม่ไฟ สิบสอง โรงไฟฟ้า สิบเก้า เดือนนะ ตอนนี้เคสหนึ่งของขาดไปแล้วนะครับ ตอนนี้มี เค เอ Box มาแทนนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ที เอช นะครับ กินไฟ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ราคา แปดหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า รายได้ ห้าพันเจ็ดร้อย นะ หักค่าไฟเหลือ สี่พันหกร้อย สิบแปด เดือนคืนทุนไม่ไฟ สิบสี่ เดือนไฟฟ้า ยี่สิบเอ็ด เดือนนะ แล้วก็เคสศูนย์ Pro นะครับ อ่า สองร้อย จี เอช อันนี้พร้อมส่งนะ ปรับราคาลงมาเหลือ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะ รายได้ เก้าร้อย หักค่าไฟเหลือ ห้าร้อย นะ สามสิบเอ็ด เดือนคืนทุนไม่หักไฟ สิบแปด นะครับ แล้วก็เคสศูนย์ธรรมดานะครับ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย รายได้ เจ็ดร้อย นะ ค่าไฟเหลือ สี่ร้อย ยี่สิบหก เดือนคืนทุนไม่หักไฟ สิบหก เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตระกูลของ อ่า ที่ยอดนิยม สาม ตระกูลนะฮะ แล้วก็มาซอยย่อยอีกนะครับ อ่า เราไล่ข้างล่างขึ้นไปจาก เอ แอล Box ก่อนนะฮะ คือเครื่องที่มาแรงตอนนี้เหมือนกันนะ เพราะว่ารายได้สูงนะครับ เอ แอล Box นะครับ อ่า แรงขุด สามร้อยหกสิบ จี เอช หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะ ราคา สี่แสนห้าพัน นะครับ รายได้ ห้าหมื่นสี่พัน นะ หักค่าไฟเหลือ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า เดือนคืนทุนไม่ไฟ เจ็ดจุดสี่ โรงไฟฟ้า เจ็ดจุดหก เดือน เอ แอล Box เนี่ยขุดเหรียญอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า เราก็จะมาดูที่ Asics Value นะครับ รายได้เมื่อกี้นี้เราก็เอามาจากอ้างอิงจาก Asics Value นะครับ แล้วก็ อ่า พูลต่างๆนะครับ เอ แอล Box ก็เป็นอยู่อันดับที่สามนะครับ ในรายได้นะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือ เค ห้า Pro เอ แอล Box เนี่ยจะขุดตัวเหรียญตัว ของที่เป็นเหรียญ เหรียญที่ชื่อว่า Atrium นะครับ Atrium ตัวนี้เนี่ย จะ อ่า เราก็จะมาดูว่าเหรียญ Atrium เนี่ยคือเหรียญอะไรนะครับ แล้วก็ Search Atrium Coin นะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม Alpha หรือเปล่านะครับ อ่ะ ตัวนี้ราคามันก็จะมี rate อยู่ที่อ่าใน gate dot io นะครับ ใน เอ็กซ์ นะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ สามารถไปดูในกระดานเทรดของ gate dot io ได้นะฮะ ก็จะมีเหรียญ Atrium อยู่นะครับ เนี่ยก็ประมาณเหรียญละสองดอลลาร์นะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็สามารถขายเป็น ยู เอส ดี ที แล้วก็แปลงเป็นเข้าอ่า Bitkub ได้นะฮะ หรือ Binance อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ตัวนี้นะ อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิด Kaspa ล่ะ Kaspa Kaspa เอ่อ ตัว เคส ห้า อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเนี่ยครับ เค เอ เอส นะครับ จริงๆมีเหรียญใหม่ด้วย เอส ดี อาร์ นะฮะ อ่า เหรียญ เค เอ เอส เนี่ย ก็ค่อนข้างมาแรงนะครับ เค เอ เอส นะฮะ อ๋อ ถ้าไม่เหรียญใหม่ก็น่าสนใจนะครับ เนี่ย ราคามันก็ค่อนข้างจะขึ้นนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ ตลาดเทรดก็จะมี Bybit KuCoin Gate dot io นะครับ ค่อนข้างเยอะนะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค กลับมาที่ตัวของรายได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะฮะ ก็คือ เอ แอล Box สี่แสนห้าพัน นะครับ อ่ะ ถ้าเกิดเป็น เค เอ สาม ล่ะ ตัวนี้ อ่ะ ผมไล่ขึ้นไปทีละอันนะฮะ เค เอ สาม เนี่ย รายได้จะอยู่ที่ อ่า ราคาตอนนี้อยู่ที่ แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รายได้ เจ็ดพัน นะครับ มันปรับลงมานะ ทำให้ติดลบนะ ไม่คุ้มค่าไฟ แม่ไฟ เจ็ดจุดห้า เดือนคืนทุนนะครับ แต่ฝากโรงไฟฟ้าก็ยังคุ้มอยู่นะ เจ็ดจุดหก เดือนคืนทุน อันนี้น่าจะผิดนิดนึงนะ อ่ะ ประมาณนี้นะ เจ็ดจุดหก เดือนคืนทุนนะครับ เออ ไม่คุ้มค่าไฟขออภัยนะฮะ เค สาม ไม่คุ้มค่าไฟ แม่ไฟ สิบหกจุดแปด เดือนคืนทุนนะครับ อ่ะ อีกตระกูลหนึ่งนะครับ ที่ขาดไปไม่ได้นะครับ ก็ ก็คือ อี ที เอช อี ที ซี นะฮะ เป็น อี เอช ดับเบิลยู นะครับ อี ที ซี นะ อ่า มันก็จะขึ้นด้วยตัวแรงสุดก็คือ อี แซด หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้ อ่า มีทำคลิปรีวิวแล้ว แต่เดี๋ยวเอาลงให้อีกทีหนึ่งนะฮะ อี แซด หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ รายได้ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แรงขุดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เอ็ม เอช นะครับ ถือว่าแรงมากๆนะครับ หักค่าไฟเหลือ สามหมื่น นะ สามสิบเอ็ด เดือนคือไม่ไม่หักไฟ ยี่สิบห้า เดือน ไฟ สามสิบ เดือนนะ แล้วก็ อี เก้า Pro นะครับ ตัวนี้ แปด เอ่อ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เอ็ม เอช นะ แต่ห้าหมื่นห้าพัน รายได้ หมื่นหนึ่งพัน หักไฟเหลือ สี่พันเก้าร้อย นะ อ่า สามสิบเอ็ด เดือนคืนทุนนะครับ ไม่หักไฟ สิบสาม เดือน ไฟ ยี่สิบเจ็ด เดือนนะ แล้วก็ อี เก้า Pro สามร้อยหก สามพันหกร้อยแปดสิบ เอ็ม เอช นะครับ ราคาแสนสองหมื่นห้าพันนะครับ รายได้หมื่นหนึ่งหากค่าไฟเหลือ สี่พันหกร้อย นะ ยี่สิบหก เดือนคืนทุนไม่หักไฟ สิบเอ็ด เดือนไฟ ยี่สิบสาม เดือน ตัวนี้เนี่ยมันจะขุดเป็น อี ที ซี บวก บิล ได้นะฮะ บวก เอ่อ อี ที ซี บวก ซิล ได้นะครับ นะ ตัวนี้ เอ่อ แต่ อี เก้า เนี่ยต้องอัพเฟิร์มแวร์ใหม่นะ ถึงจะขุดได้นะ ต้อง เอ่อ inbox มาถามก่อนนะ จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้ดีนะครับ มันยังไม่เสถียรนะ แต่ถ้าเป็น อี แซด หนึ่งร้อย เนี่ยขุดได้เลยนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ตัวต่อไปนะ เอ็กซ์ สิบหก เนี่ยขุดได้เลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เอ็ม เอช นะ แสนห้าหมื่นสองพัน นะครับ อ่า รายได้ ห้าพันแปดร้อย หักค่าไฟเหลือ สี่พัน สามสิบเจ็ด เดือนคืนทุน แม่ไฟ ยี่สิบหก เดือน ลงฟ้า สี่สิบสอง เดือนนะ อันนี้ก็คือตัวตระกูลของ อี ที เอช อี ที ซี นะครับ อี ที เอช ดับเบิลยู นะ อี ที ซี ต่อมานะครับเป็น แซด สิบห้า นะ แซด สิบห้า เนี่ยมันจะเป็น เอ่อ เครื่องขุดตัว เอ่อ เหรียญเซนนะ เหรียญเซน เหรียญเซนกับเหรียญ ตัว แซด สิบห้า เนี่ยจะเป็นเหรียญ แซด อี เอ็น นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยยังไม่คุ้มค่าไฟนะครับ รายได้อยู่ที่ประมาณ เนี่ยเหรียญเซน เหรียญ แซด อี ซี นะ แซด อี เอ็น นะครับ ก็ เป็นเหรียญที่เคยนิยมสมัยก่อนนะ ก็ถ้าซื้อก็ไว้เผื่อกลับมาบูมนะ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า รายได้ เจ็ดพัน ไม่พอพอค่าไฟไม่ไฟ สิบสามจุดห้า เดือนคืนทุนนะ ต่อมาเป็น ดี เก้า นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นเหรียญ Dash Coin นะ อัลกอริทึม เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับ ก็เผื่อกลับมาบูมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น ดี เก้า นะ ตอนนี้ยังไม่คุ้มค่าไฟนะ ติดลบด้วยนะ ตัวนี้นะครับ เหรียญก็จะเป็นตัว อ๋อ มันจริงมันมี Cannabis Coin นะ เป็นเหรียญกัญชานะ จริงๆก็เคยได้รับความนิยมช่วงหนึ่งนะฮะ อ่า แต่ตอนนี้กัญชาเสรีอาจจะไม่ค่อยรับความนิยมแล้วก็ได้นะครับ รายได้ก็เลยตกนะ รายได้ เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่คุ้มค่าไฟ แม่ไฟ สิบแปด เดือนคืนทุนนะ อันนี้ก็เป็นเหรียญตัวเครื่องย่อยๆนะครับ อืม อีกตัวหนึ่งก็คือ เอช เอส สาม นะฮะ เอช เอส สาม เนี่ยขุด เอช เอ็น เอส นะครับ เอช เอ็น เอส เนี่ย ตัวนี้ยังไม่คุ้มค่าไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เป็นชื่อตัวนี้นะ เอช เอ็น เอส นะครับ ตัวนี้ก็ รายได้ค่อนข้าง เอ่อ กลางๆนะครับ ไม่คุ้มค่าไฟนะ ราคา เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย นะ รายได้ ห้าพันห้าร้อย นะ อ่า ไม่หักไฟ สิบสาม เดือนคืนทุนนะ โรงไฟฟ้า สามร้อย กว่าเดือนนะ แล้วก็ตัว เอช เอส Box นะครับ ราคา เก้าพันเก้าร้อย รายได้ เจ็ดร้อย นะ ก็ตัวนี้ยังพอคุ้มค่าไฟอยู่นะ ก็ เหลือหักแล้วเหลือ สามสิบแปด บาทนะ สองร้อยกว่าเดือนคืนทุนแบบหักไฟไม่หักไฟ สิบสี่ เดือนนะ ก็มาดูเหรียญที่มันพลิกผันกลับมารายได้เยอะกันดีกว่านะฮะ ซี เค บี นะครับ จาก เค เจ็ด นะครับ อ่า ตอนแรกนะครับ ราคาลงไปเหลือหลัก เจ็ดแปด หมื่นแล้วแหละนะฮะ ทำให้คืนทุนเร็วมากนะ แต่ตอนนี้ก็ราคาตีกลับขึ้นมาเพราะว่ารายได้พุ่งนะฮะ ตัว เค เจ็ด ตอนนี้ ค่อนข้างจะรายได้ดีนะ อยู่ที่เดือนละ หกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้นะ อ่า ก็ ทำให้ เค เจ็ด เนี่ย ราคา สองแสนเก้าพัน นะครับ ขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะครับ รายได้ สองหมื่นห้าพัน ค่าไฟเหลือ หมื่นหกพัน นะ สิบสอง เดือนคืนทุนไม่ไฟ แปดจุดสาม เดือนไฟฟ้า สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ แล้วก็ เค เจ็ด ตัว ห้าสิบแปด นะฮะ ก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รายได้ สองหมื่นสองพัน ค่าไฟเหลือ หมื่นสี่พัน สิบสอง เดือนคืนทุนไม่ไฟ เจ็ดจุดแปด โรงไฟฟ้า สิบเอ็ด เดือน ซี เค หก นะครับ และราคา หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ อ่า เอ้ย ราคา สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แรงขุด สิบเก้าจุดห้า นะฮะ รายได้ เจ็ดพัน ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ หกจุดห้า เดือนคืนทุน อ่า แล้วก็ แอล บี Box นะครับ สามพันเก้าร้อย นะฮะ อ่า ตัวนี้รายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ ยี่สิบหก เดือนคืนทุน ประมาณนี้ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าเครื่องขุดต่างๆนะครับ เจ็ดสิบ กว่ารุ่นนะฮะ ที่เรามาให้ดูวันนี้นะ ก็ฝากทุกคนนะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ให้เป็นกำลังใจให้เราเอามา อัปเดตให้ทุกคนฟังอยู่เรื่อยๆนะครับ มีอะไรข่าวใหม่ๆ เกี่ยวกับเครื่องขุด Bitcoin เกี่ยวกับ Bitcoin เกี่ยวกับคริปโตนะครับ เรามาอัปเดตกันนะฮะ อันนี้ก็ตารางรายได้นะฮะ อ่ะ วันนี้ลาไปนะครับ สวัสดีครับ Subscribe ให้ด้วยนะครับ